ยืนโชว์เสื้ออีกรอบได้เลย นี่
นี่ อ๋อ มันมีด้านหลังไหมคะอ๋อของพี่ยุทธเป็นตัว
ไม่มี
limited
ไม่มี ไม่ใช่ limited ด้วย อันนี้คงจะเป็นเสื้อตัวอย่าง
แต่ของ
บอกให้เอามา แค่ยังไม่ได้โอนตังไป อ่าเดี๋ยวโอนตังให้
<laughs> นี่นี่
อันนี้เก้าร้อย
ค่ะ แล้วก็มี คิว อาร์ code ด้วย อันที่ไว้ใส่นี้ เก้าร้อย
อ่าตัว limited เนี่ยพี่จำได้ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮ
อ๋อ
ฮีโร่ตัวจริง
อ่า อันนี้เป็น
อันนี้คงเป็น mock up
mock up เป็น mock up
ใช่ เมื่อวานติดต่อไปที่ทีมงานคุณตัน อ่าก็ฉุกเฉินกันสักหน่อย แต่เอาเป็นว่าหน้าตาก็แบบนี้ประมาณนี้ก็จะมีสีขาวกับสีดำ
ค่ะ มีสองสี แล้วก็มีไซส์เดียวคือเป็น free size เดี๋ยวนี้เขาใส่ใหญ่ๆกัน
อ่ะเขาเรียกว่า oversize
อ่า ใส่ oversize
เอาราคาบอกท่านผู้ชมเลย แพง พันเก้า
ค่ะ
แต่ต้องใช้คำว่าเสื้อนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายทุกบาทของ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปถึงคนแม่สาย
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นการส่งกำลังใจ save แม่สายแล้วก็โอบกอดเขาถูกไหม
อืม
อ่ะโอเคหรือยัง จะได้นั่ง ฮะ อ่ะยืนต่อยสักหน่อยเหรอ ได้เลย
<laughs> ทำยังไงถึงจะได้ สแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ หรือว่า add ไลน์นี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ แอดแม่สายไม่สายเนี่ย แต่ง่ายสุดคือ คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ
อ้าว
นี่แล้วคุณผู้ชมบอกว่ารอประมูลสีโคลนใช่
น้องไบร์ท
คือที่ขายเนี่ยแบบของพี่ยุทธนี่จะมีสองสีขาวกับดำใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นสีโคลนเนี่ยรอประมูลวันที่
อืม
สิบเจ็ด ตุลาคม
อืม
วันพรุ่งนี้
อ่า
อ้าวเดี๋ยวนะสคริปต์หายไปไหนแล้ว
สิบเจ็ดพรุ่งนี้ที่ไหน
สิบเจ็ด วันนี้อ๋อไม่ใช่วันพฤหัสวันพฤหัสค่ะ
อ่า
วันพฤหัส
จะเป็นการประมูลทาง ติ๊กต็อก
ใช่ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เออเพราะเดิมนึกว่าจะประมูลพรุ่งนี้ สิบเจ็ด นะคะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด วันพฤหัส สองทุ่ม
อืม
รายละเอียดการประมูลคุณผู้ชมไปดูได้เพิ่มเติมที่เพจตันภาสกรนาทีค่ะ
อ่ะนี่ โอเคไหม อันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมคิดว่าซื้อเสื้อไปใส่สบายๆได้กำลังจิตกำลังใจก็ยินดี แต่ถ้าคิดว่าโอ้คุ้มหรือเปล่าทุกบาทไปช่วยคนแม่สาย
ใช่ เพราะว่าค่าเสื้อนี่คุณตันออกเอง
อ้าวย้ำเลย
ค่ะ
ขนาดที่รุ่นแบบน้องไบรท์นี่ใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ อันนี้ เก้าร้อย บาทค่ะ
อ่ะ
มันดีมากนะ มันนิ่มมาก
น้องไบรท์ดูของพี่ไม่อยากจะคุย
ของพี่ยุทธผ้าหนา
แล้วนุ่มไหม
นุ่ม หนา แล้วก็ให้สัมผัสเนียนนุ่ม ของไว้นี่นิ่มมาก
อ่ะ อารมณ์กอด
นุ่ม
อารมณ์กอด
กัด
อ่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่ะเป็นยังไง เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักหน่อยก่อนหนึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทซื้อได้เมื่อไหร่ซื้อตอนนี้ได้เลยค่ะ
สั่งได้เลยขึ้นมาได้สิ
ค่ะ แต่อันที่จะประมูลเนี่ยคือสีโคลน สีโคลน แล้วก็จะมีเลขสวยมี lucky number ค่ะสามสิบเก้า
เออ
ตัวเขาจะประมูลกันวันที่ สิบเจ็ด ตอน สองทุ่ม
สีแบบที่คุณตันใส่อ่ะ
เนี่ยสีโคลนแบบที่คุณตันใส่อยู่อะค่ะ
อันนั้นเนี่ยสามสิบเก้าตัวเป็นเลขสวย
ใช่
เออประมูล
ประมูล
อันนี้อยากจะทำบุญนะพูดง่ายๆเชิญชวนเลย
ค่ะ
มี running number ด้วยใช่ไหม
ใช่ เลขสวยเนี่ยก็อย่างเช่นเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขเดียวก็ หนึ่งถึงเก้า หรือถ้าเลขคู่ก็
อ่า
หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เนี่ยค่ะ
อ่า
มีเลขเรียง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า
และตัวสุดท้ายก็คือหนึ่ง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 
อ่ะ
อันนี้คือเขาทำแค่จำนวนนี้
ใช่ใช่เพราะเขาทำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวค่ะ
อ่ะหมายถึงทุกสีรวมกันเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัว
ค่ะ
แต่เจอสามสิบเก้าตัวเป็นสีนี้
ใช่สีโคลน
แล้วก็พร้อมเลขสวย
เอาไว้ประมูล
อ่ะแปลว่าท่านอื่นที่แบบนี้ก็มี แต่เป็นสีดำกับสีขาว
ค่ะ
อ่ะ ทุกบาทอย่างที่บอกโอบกอดคนแม่สายภาพมาสิ ภาพดินโคลนซึ่งขณะนี้ ใกล้เรานับถอยหลังได้เหมือนกันนะ หนึ่งพฤศจิกายนเอาไว้ว่าเสร็จไหม
ไว้ว่าแม่สายยังไม่เสร็จ
เอ่อแล้วก็ คือจริงๆนะ ไม่เป็นไรเลยนะเอาถนนหนทางให้สะอาดและช่วงหน้าซีซั่นท่องเที่ยวอย่าโกรธกันนะ ไปดู
อืม
ให้เห็นกับตาความเสียหาย
แล้วก็ไป
แล้วไปให้กำลังใจ
จับจ่ายอะไรแถวนั้นกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ซื้อของร้านชำอะไรอย่างเงี้ยมันมันช่วยได้หมดเลยค่ะ
ใช่ อ้าวนี่